เอาไปสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ถ้าไม่กิน
เอาไปสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ถ้าไม่กิน
เอาไปสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ถ้าไม่กิน
กลับเข้าสู่รายการนะครับ มันเป็นการทดสอบระบบเฉยๆนะครับเผื่อเพื่อนๆเข้ามาดูนะครับ เห็นว่ามีคนดูอยู่สองคน หนึ่งในนั้นนะก็น่าจะเป็นผมนะ เป็นการทดสอบระบบเฉยๆนะครับ โอเค ในช่วงหน้าฝนของ ในภาคเหนือนะภาคเหนือนะครับเป็น ภาคเหนือนะครับเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากมายนะครับ ทั้งที่ท่องเที่ยวเชิงบนดอยนะครับ ในเมืองหรือสถานที่ต่างๆครับ ในฤดูฝนเช่นนี้นะครับ หนึ่งในสถานที่ที่ไม่ควรพลาดก็คือสถานที่ บนภูเขาครับหรือบนดอยนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้เป็นเทรนด์มากเลยนะครับ เพื่อนๆที่ อยากเดินทางไปเที่ยวในชุมชนหรือว่าในพื้นที่บนเขานะครับ มี สถานที่มากมายหลากหลายนะครับสำหรับรายการโพควาทราเวลนะครับก็จะนำเสนอเรื่องราวแล้วก็สถานที่นะครับที่ท่องเที่ยวที่เป็น จัดการโดยชุมชนนะครับมาบอกเล่า เล่าเรื่องราวผ่านรายการนี้นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามได้นะครับรวมถึงเพื่อนๆที่กำลังดูไลฟ์สดนี้อยู่นะครับถ้าหากมีคำถามหรือข้อสงสัยใดๆหรืออยากร่วมแสดงความคิดเห็นยินดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านกันเป็นช่วงๆนะครับ สำหรับ episode นี้นะครับ เรานำสาม สามโฮมสเตย์ที่น่าสนใจแล้วก็ที่สวยงามในภาคเหนือนะครับซึ่งได้แก่หนึ่งเลชิปูนะครับสอง บ้านดูเลเลนะครับสามก็คือ บ้าน ยีโดรานะครับสามสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแล้วก็ local แล้วก็ติดกับชุมชนด้วยนะครับ สถานที่ที่หนึ่งนะครับก็จะเป็น เลชิปูครับตั้งอยู่ที่แม่แตงนะครับซึ่งที่นี่นะครับก็จะมี ต้นข้าวสีเขียวสวยงามมากนะครับที่ที่สองนะครับก็จะเป็น ที่ดูเลเลนะครับเป็นสถานที่ที่ ต้องเรียกว่าเป็นที่ที่ mass มากนะครับเพราะว่ามีหนังที่มาถ่ายรายการที่นี่ด้วยซึ่งใครหลายคนที่ดูเรื่องสุขสันต์วันวันสุขสันต์วันเสริฐนะครับสุขสันต์วันโสดนะครับก็จะรู้ว่าที่นี่คือดูเลเลนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เป็นหมุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวหลายคนนะครับมีวิวทัศน์ที่สวยงามนะครับมีทะเลหมอกแล้วที่ที่สามนะครับก็จะเป็นที่ยีโดรานะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับเดินทางจากอำเภอกัลยาณิวัฒนาไปอีกประมาณ ประมาณครึ่งสามสิบกิโลแต่ว่าสามสิบกิโลเมตรนะครับแต่ว่าเดินทางใช้เวลาประมาณชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงเลยนะโดยเฉพาะหน้าฝนแบบนี้ทางมันยากมากเลยนะครับ ที่นั่นก็มีทั้งกาแฟมีเรื่องราวมีวัฒนธรรมของชุมชนนะครับใครที่เดินทางไปที่นั่นต้องมีใจรักจริงๆนะครับเพราะว่าเส้นทางยากลำบากมากๆนะครับ และสามสถานที่นี้นะครับเป็นสามสถานที่ที่เราเลือกมานำเสนอนะครับแล้วก็เห็นว่าในช่วงหน้าฝนแบบนี้เนี่ย มีที่ท่องเที่ยว ที่ ที่เหมาะกับนักเดินทางแล้วก็ที่เหมาะกับคนที่อยากศึกษาชุมชนจริงๆนะครับอยากไปเรียนรู้แล้วก็อยากใช้ชีวิตนะครับ ติดตามเรื่องราวโพควาทราเวลได้ใหม่ใน episode หน้าสำหรับ episode นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาไปสิบคะแนนเต็มสิบคะแนน